ลำดับต่อไป <coughs> เป็นเวลาปฏิบัติธรรมคือการนั่งสมาธิภาวนา แต่ก่อนอื่น ก็ฟังพระธรรมเทศนา อันเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้จิต ตั้งอยู่ในแนวธรรม และเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ ในการปฏิบัติธรรม พระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตั้งแต่ตรัสรู้แล้วจนถึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน ได้ทรงแสดงไว้มากมายแต่เมื่อตอนจะปรินิพพาน ก็สรุปรวมลงในความไม่ประมาท โดยตรัสสอนภิกษุทั้งหลายให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ถือว่าธรรมคือความไม่ประมาท เป็นหัวใจของธรรมทั้งหลาย ข้อปฏิบัติธรรมและวินัย ทั้งปวงนั้น จะเกิดมีขึ้นได้ก็ด้วยความไม่ประมาท อย่าผัดวันประกันพรุ่ง เมื่อนั้นเมื่อนี้เป็นต้นเพราะว่าชีวิตของคนเราเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีใครที่จะกำหนดกฎกำหนดหมายรู้ได้ว่า จะเจ็บป่วยมากวันนั้น จะเดินไม่ได้วันนั้น จะอาภัพ จะไม่สามารถจะ ทำอะไรได้วันนั้น ตลอดจนตายวันนั้นวันนี้เป็นต้น ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้ เพราะความเจ็บป่วยเหล่านั้นเกิดจากโรคก็มี เกิดจากเหตุปัจจุบันก็มี จึงไม่ควรที่จะประมาท ในความเป็นไปของในชีวิตของตน พระศาสดานอกจากเตือนให้ไม่ประมาทแล้ว ยังสอนทำให้มีจิตสำนึกในความไม่ประมาทอีกดังอภินหปัจเจเวกขณะห้า ที่สอนว่าชราธัมโมหิ เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ มรณะธัมโมหิเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเมหิเมปิเยหิเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งสิ้น กัมมัสโกมหิเรามีกรรมเป็นของของตนของตัว ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ธรรมะห้าประการนี้ สอนขึ้นก็เพื่อเสริมสร้างความไม่ประมาท ให้รู้จักตามความเป็นจริงของคนเราทั้งปวงสัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้ว มีแต่เดินเข้าหาความเสื่อมหาความตายเป็นที่สุด เมื่อมีความสามารถอยู่ ควรหาเวลาโอกาสปฏิบัติธรรมมีศีลมีธรรม อย่างน้อยๆก็มีศีลห้าเป็นพื้นฐาน ในข้อประพฤติวัดปฏิบัติของตน เพราะทำให้เกิดความมั่นใจเกิดความอุ่นใจ ไม่วิปฏิสารไม่เกิดความเดือดร้อนเมื่อได้รักษาศีลเป็นนิจศีลดีแล้ว และอื่นๆอันหนึ่งอันใดที่ควรการทำได้เช่นพระศาสดาสอนให้บำเพ็ญบุญ ทานละไมบุญสำเร็จโดยการบริจาคทาน ศีลละไมบุญสำเร็จโดยการรักษาศีล จะภาวนาไมบุญสำเร็จโดยการเจริญภาวนา หนทางบุญ มีแยกออกไปเป็นประเภทประเภท ผู้ที่มีโอกาสมีกำลังมีความสามารถ มีเวลาอย่างใดอย่างหนึ่ง ควรปฏิบัติหนทางบุญนั้นๆให้เกิดมีขึ้นในชีวิตของตน บุญคือความดี ที่จะมีขึ้นได้นั้น ต้องประพฤติปฏิบัติให้เกิดมีขึ้น ผู้อื่นไม่สามารถจิตธรรมแล้วแบ่งปันให้ผู้อื่นได้ แม้จะมีการตรวจน้ำกรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลมีเมตตาก็ตาม เป็นแต่ส่วนน้ำจิต น้ำใจส่วนหนึ่งของผู้ปรารถนาดี ถ้าผู้ที่รับนั้นไม่มีอาปตานโมทนาใหม่ คือไม่รู้และไม่ได้ยินดีรับตอบ กุศลนั้นก็เป็นของผู้อนุโมทนาเท่านั้นเอง สิ่งที่แน่นอนจะให้เกิดเป็นบุญคือต้องทำเองพูดเองคิดเองมีพฤติกรรมในบุญกุศล จึงจะเกิดขึ้นมีได้ นั่งสมาธิภาวนา ก็จัดว่าเป็นบุญวิธีการอันหนึ่งเพราะการทำสมาธิ เป็นการอบรมจิตใจ เป็นการสำรอกกิเลสที่อยู่ในจิตใจคือนิวรณ์ ไม่ให้เกิดความโลภความโกรธความหลงความมัวเมา ความลังเลสงสัยความฟุ้งซ่านด้วยประการต่างๆเพื่อรักษาจิตใจให้มั่นคง ทำใจให้เกิดความผ่องแผ้ว ไม่ฟุ้งซ่านด้วยประการต่างๆทำสมาธิหรือคำสอนที่เป็นสมาธิในพระพุทธศาสนา ไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรลำบาก เวลาทำสมาธิ เราไม่ต้องไปหาอะไรก็ได้ แม้มีอยู่ในกายใจของเรานี่เอง ที่จริง การทำสมาธิ มากกว่าบำเพ็ญทานอีก ยากง่ายกว่าบำเพ็ญทานอีก เพราะบำเพ็ญทานยากกว่า ไหนต้องไปหาวัตถุสิ่งของ บางทีต้องจัดต้องทำวัตถุสิ่งของนั้นก่อน และบางทีจะต้องเดินไปวัดวาอารามหรือเตรียมไว้ใส่บาตร ต้องใช้ช่วงทำช่วงเวลายากกว่าบำเพ็ญสมาธิ บำเพ็ญสมาธิไม่ใช่ของยากเลยไม่ต้องเตรียมวัตถุ เตรียมใจอย่างเดียวใจก็อยู่ในตัวของเรา อยู่ที่ไหนว่างๆนึกถึงพุทโธพุทโธและมีสติไว้ก็ชื่อว่าทำสมาธิ เดินไปยังไม่มีภาระอะไรสนทนากัน ก็นึกถึงพุทโธพุทโธไป จนกระทั่งในสุดจะหลับนอน ก็พุทโธพุทโธจนพุทโธหายและหลับไป ตื่นมาก็นึกถึงพุทโธก่อน ทำให้สติเกิดมีขึ้น เพียงรักษาไว้เท่านี้ ในวันหนึ่งวันหนึ่งก็ชื่อว่าได้มีการภาวนา คือบุญที่เกิดด้วยการเจริญสมาธิ และถ้ามีโอกาสเป็นหลักในเวลาใดเวลาหนึ่ง ก็นั่งสมาธิทำสมาธิ ให้เป็นจิตจลักษณะให้เป็นประจำในชีวิตของตน อยู่บ้าน ยิ่งนั่งสมาธิสะดวกเพราะว่าถ้าเจ็บป่วย เหยียดแข้งเหยียดขาเหยียดเท้าหาที่นั่งหาที่นอนหาที่พิง ก็ได้ทั้งนั้น เป็นหนทางแห่งความสะดวกในการปฏิบัติทั้งได้บุญมากกว่ากุศลอื่นเพราะบุญเกิดการชำระจิตนั้น เป็นต้นเหตุของบุญทั้งปวง ทานจะมีได้ ศีลจะมีได้ก็เพราะใจผ่องแผ้ว ถ้าใจไม่ผ่องแผ้วก็ไม่มีโอกาสบำเพ็ญกุศลส่วนนั้น การทำสมาธิคือชำระใจให้ผ่องแผ้ว ไม่ให้ฟุ้งซ่าน ไม่ให้หงอยเหงา ไม่ให้ลังเลสงสัย ไม่ให้โกรธแค้นผู้อื่น ไม่ให้หลงอยู่ในอารมณ์ต่างๆให้จิตปลอดจากอาการดังได้กล่าวมาแล้ว อาการดังกล่าวมาแล้ว ถ้าไม่ชำระให้หมดไป สิ่งเหล่านั้นจะมีอยู่ในจิตอยู่ร่ำไปไม่หมดไปเองโดยธรรมชาติ เจ็บป่วยมากๆก็ไม่หมด แก่มากๆก็ไม่หมด มีอยู่อย่างนั้นเพียงแต่ว่าแสดงอาการแล้วหรือยังหรือยังไม่แสดงอาการเท่านั้นเอง จึงเห็นได้ว่าความพอใจในรูปเป็นต้น ความโกรธโกรธเคืองผู้อื่น ความท้อถอยเบื่อหน่าย ความฟุ้งซ่านรำคาญ ความลังเลสงสัย เหล่านี้จัดว่าเป็นอกุศลหรือเป็นกิเลสซึ่งเรียกว่านิวรณ์ ขวางทางจิต ไม่ให้ถึงซึ่งความดีคือไม่ให้เกิดสงบ ฟุ้งซ่านก็ไม่ให้สงบ หงอยเหงาก็ไม่ให้สงบ วิจิกิจฉาลังเลสงสัยก็ไม่สงบ โกรธคนอื่นก็ไม่สงบเป็นต้น พึงพยายามชำระจิตของตนในส่วนนี้อย่าให้เกิดอย่าให้มีขึ้น และเมื่อจิตของเราปลอดโปร่งดีแล้วนี่หมายความว่าธรรมชาติถ้าชำระออกไปแล้วจิตจะปลอดโปร่งแต่ปลอดโปร่งไม่นาน ต้องรักษาจิตไว้ด้วยพุทโธ คือเมื่อจิตปลอดโปร่งแล้วก็นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์ ให้จิตของเรามีปิติ อิ่มขึ้นจากการปลอดโปร่งแล้วก็อิ่มอิ่มขึ้นมีปิติขึ้น แล้วก็เหลือไว้อย่างเดียวคือพระพุทธเจ้าได้แก่พุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธหรือความมีสติไว้ หรือนึกนึกเอาก็ได้นึกว่าพุทธ มีสติรู้อยู่นึกว่าโธมีสติรู้อยู่ รักษาความรู้รักษาความมีสติ ประคองความรู้ประคองความมีสติ ตั้งใจไว้ในความรู้ความจังใจในความมีสติอยู่เพียงเท่านี้ ทำเรื่อยๆไป ใจก็จะสงบขึ้นเอง เหมือนกับบุคคล ซ้อมข้าวคือสมัยก่อนตำข้าวด้วยมือเรียกว่าซ้อมข้าว ซ้อมไปซ้อมไปตำไปตำไปข้าวก็จะขาวขึ้นสะอาดขึ้น ฉันใดจิตนี้ก็เหมือนกัน ภาวนาไปพุทโธไปพุทโธไปด้วยความมีสติ ทำอยู่เพียงเท่านี้ นานๆไปชำนาญขึ้นมั่นคงขึ้นแน่วแน่ขึ้นใจก็สงบ ใจสงบนั้นเป็นบุญเพียงนิดเดียวหนึ่งนาทีสองนาที บุญกุศลมากมายมหาศาล บุญที่จริงอยู่กับจิตตรงนี้ ไม่ต้องไปหาที่อื่นหาตรงนี้ ไม่ต้องเตรียมภาชนะไม่ต้องเตรียมสิ่งของ เตรียมใจของตนมีสติมีปัญญารู้เห็นให้ชัด จิตกับสติ ให้สัมพันธ์กันดังในกล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ เพื่อ รักษาจิตของตนให้ตั้งมั่น ให้สงบ เป็นสมาธิตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ อันจะเป็นบ่อเกิดแห่งบุญกุศลและความร่มเย็นเป็นสุข ดังประสงค์ตามคำสอนในพระพุทธศาสนาต่อไปก็จงตั้งใจภาวนาต่อไปด้วยประการฉะนี้